ครับสวัสดีทุกท่านครับสำหรับวันนี้ในช่องทางพิเศษผมก็ มาพูดคุยกับทุกท่านใน หลายๆเรื่องนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะเริ่มเรื่องแรกนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ แล้วก็ ยอดผู้ติดเชื้อก็สูงขึ้นทุกวันนะครับแต่วันนี้ก็ ยอดผู้เสียชีวิตลดลงนะครับโดยเฉพาะคลัสเตอร์ที่เรือนจำ นะอาจจะเป็น ระลอกที่ 4 ก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็ อาจจะอยู่ในระหว่างที่ไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการเล็กน้อย ก็อาจจะแนะนำให้ บางเพจบางช่องบางรายงานนะครับก็เป็นนำเสนอในเรื่องของ การรับประทานยาฟ้าทลายโจร นะครับ ครั้งละ10 เม็ดนะฮะ คือเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนเป็นเวลา5 วัน 2ในต่างประเทศเขาก็ให้กิน หรือให้ต้มหัวหอมแดงนะครับแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ลงไปด้วย ก็รับประทานในสหรัฐอเมริกาเขาก็รอดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับในด้านของยาสมุนไพรก็มีหลายขนาดนะครับทั้ง กระชายขาวและอื่นๆอีกนะครับมากมาย ด้วยความเป็นห่วงใยทุกท่านก็วันนี้ก็มานำเสนอในเรื่องของโรคระบาด แล้วก็การแก้ไขเบื้องต้นนะครับ สำหรับ ในรายละเอียดความคืบหน้าต่างๆก็อาจจะดูจากช่องหลักบ้างแล้วนะครับสำหรับผมนี่ก็จะเอาเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่2นะครับใน ช่วงระหว่าง 9 ถึง 18 พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีพลังจักรวาลหรือพลังเกอท่านนะหรือว่าพลังเต๋านะครับ มา ในโลกแล้วก็เข้าสู่ ทุกทั่วตัวตนของได้ก็อยากให้สวดมนต์ภาวนากัน นะครับพอพ้นวันที่ 18 ไปแล้วก็มีอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะที่สามารถจะ รับพลังได้ พอพ้นวันที่ 21 พฤษภาคมก็มีวันที่ 27 กับ 26 นะครับ 26 27 พฤษภาคม ก็จะ เป็นช่วงที่ต้องตั้งรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะครับที่จะเกิดขึ้น ในประเทศไทยแล้วรวมทั้ง มีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด แล้วก็รวมทั้งอาจจะมีสึนามิร่วมด้วยนะครับ รวมทั้งการเข้ามาของอุกกาบาต ก้อนเล็กก้อนน้อยนะครับมีความเป็นไปได้หมดใน2วันนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของน้ำอาหารยาก็ ทุกท่านก็ต้องเตรียมไว้เนืองๆนะครับก็อย่าประมาทในเรื่องของ สถานการณ์5ภัยพิบัติโลก นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหา เราก็ยังต้องระวังในเรื่องของ โควิด -19 แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจ ไว้อีกด้วยนะครับ ที่ปรารภเช่นนี้ก็คือ งบประมาณในปี 2565 นะครับ รัฐบาลตั้งไว้ประมาณ 3.3 ล้านล้านบาท ในจำนวนนี้ก็เป็นงบเกี่ยวกับ การลงทุนเนี่ย 620,000 ล้านนะครับ แล้วก็แต่ว่างบขาดดุลเนี่ยมีถึง 700,000 ล้าน คืองบขาดดุลนะฮะมันมากกว่างบลงทุนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องเตรียมตั้งรับไว้นะครับ สำหรับรายละเอียดท่านอาจจะศึกษาได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ เรียนในเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนในเรื่องของ สถานการณ์โลกและก็ภัยพิบัติ หลายๆประการที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับใน part ที่2นะครับก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ครับสำหรับ part ที่2ก็จะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยนะครับ2021 PDC นะครับขนาด 700-800 เมตรนะครับที่จะเข้ามาในวันที่ 20 ตุลาคม 2021 นะฮะก็มีเวลา 5 เดือน เศษนะครับ ก็คือดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เรื่องของเรื่องก็ทางนาซาก็เป็นถือว่าเป็นการจำลองการเข้าชนนะครับแต่มันก็มีลับลวงพรางแล้วก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนพอสมควร ผมก็เลยให้ทุกท่านระวังในวันที่ 20 ตุลาคมนะฮะก่อนเที่ยงไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ทำความเข้าใจในเบื้องต้นคือเราไม่ประมาทมันแปลกๆยังไงชอบกลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของดาวเคราะห์น้อย สำหรับ ในเรื่องของ โลกทิพย์นะครับในเรื่องของโลกทิพย์ในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ย ในจากนี้ไปนะครับคือตั้งแต่ เมษาไปถึงตุลาคมเนี่ยมันดวงเมืองมันเป็นลักษณะดวงแตกนะฮะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ถามว่าเราจะ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรแล้วก็ควรที่จะใช้หลักความเชื่อทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ คือหนึ่งอยากจะพูดว่าก็ขอให้ทุกท่านสงสารจิตตัวเอง สงสารกายสังขารตัวเอง นะครับเราอาจจะ ตำหนิผู้อื่นได้แต่ว่าเราไม่ได้ตำหนิตัวเราเองนะครับฉะนั้น จิตของเราเนี่ยใช้งานอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราก็จะต้องรักจิตตัวเองแล้วก็สงสารจิตตัวเองให้มาก นะครับอันนี้เป็นคำสอนของสมเด็จองค์ปฐมท่าน วันนี้ก็เอาสิ่งดีๆมาพูดมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับเป็นภาษาบ้านๆนะฮะ คือ ตอนนี้ในสถานการณ์ภัยสงครามนะครับ ที่อิสราเอลก็ การสู้รบก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่า พื้นฐานใน ทางศาสนายิวศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ยเขามีพื้นฐานความเชื่อมาจากที่เดียวกัน นะครับ ฉะนั้นการเกิดสงครามที่อิสราเอลตามคติความเชื่อทางศาสนาเขาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสัญญาณของสงครามโลกเป็นสัญญาณของภัยพิบัติใหญ่นะครับหมายถึงว่า เมื่อใดที่ประเทศอิสราเอลถูกล้อมนะครับด้วยกองทัพใหญ่ นะเขาก็จะให้หนีไปที่เขาศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีความเชื่อ นะก็ตอนนี้ เริ่มมาได้ประมาณ 5-6 วันแล้วล่ะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ฉะนั้นก็วันนี้ก็เลยเอาสอดแทรกความเชื่อทางศาสนาของทาง คริสต์ทางยิวนะครับ ก็ก่อนผมจะมาพูดคลิปเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวของฟีมาแคมป์ด้วย ฉะนั้นก็ วันนี้ผมก็นำเสนอท่าน ด้วยวาจาเขาแล้วกันนะครับวันนี้ก็ เพราะว่า น่าจะอธิบายได้ชัดเจนกว่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ อธิบายด้วยภาพมาเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันในคลิปยาวๆประมาณสัก10 นาที นะครับในช่องทางพิเศษนี้ นะครับ ก็ ด้านหลังผมเนี่ยก็เป็นวิหารนะครับพระพุทธเมตตาแล้วก็ หลวงพ่อองค์ดำนาลันทานะครับอยู่ในวิหารเดียวกัน ก็อยู่ที่วัด ท่าพระหงส์เทพประดิษฐ์นะฮะใกล้ก่อนถึงตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ก็เป็นสถานที่ในขณะที่พูดคลิปนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับสถานที่นี้ก็ เทพพรหมก็เคยมาทำนิมิตให้เห็นว่าให้มาปฏิบัติภาวนาแล้วก็ทำสมาธิ ที่ วัดแห่งนี้แล้วก็รวมทั้งอธิษฐานจิตนะครับบอกผมหลายสิบปีนะครับผมมาเพิ่งมาเจอได้สัก 7-8 เดือน หลังจากที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยวันนี้ก่อนทำคลิปก็กราบขออนุญาตพระพุทธองค์ ก่อนนะครับ